ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าพระเจ้าค่ะให้เราอธิษฐานในเช้าวันเสาร์วันอาทิตย์วันสะบาโต ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าขอที่พระเจ้าทรงนำข้าพระองค์วันนี้ในการอธิษฐานเพื่อพี่น้องครอบครัวในเช้าวันสะบาโตขอฤทธิ์เดชของพระเจ้าเจิมปากเจิมลิ้นพี่น้องทุกคนให้นมัสการพระเจ้าให้ได้เข้าเฝ้าพระเจ้าโดยฤทธิ์เดชของพระองค์ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องให้มีสุขภาพร่างกายที่ดีการงานการเงินที่ดีขอฤทธิ์เดชของพระเจ้าปกป้องคุ้มครองพิทักษ์รักษาพี่น้องข้าพระองค์ให้ได้รับการอวยพรที่มาจากพระเจ้าอย่างมากมายขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าเจิมปากเจิมลิ้นพี่น้องให้สรรเสริญพระเจ้าให้เข้าเฝ้าพระเจ้าโดยฤทธิ์เดชของพระเจ้านั้นในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าฮาเลลูยาฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าโอ้พระเจ้าพระบิดาองค์เจ้าข้าขอพระเจ้าเจิมครอบครัวผู้รับใช้พระเจ้าทุกๆครอบครัวให้ได้รับฤทธิ์เดชที่มาจากพระเจ้ารับกำลังรับการเลี้ยงดูที่มาจากพระเจ้าพระเจ้าโปรดปรานครอบครัวพี่น้อง ทุกครอบครัวในร่มเกล้ากาญจนบุรีทุกคนให้จะได้รับการอวยพรรับการเลี้ยงดูรับการโปรดปรานที่มาจากพระเจ้าอย่างมากมายพระองค์เจ้าข้าในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าขอพระเจ้าให้สติปัญญาพี่น้องในร่มเกล้ากาญจนบุรีในการที่จะรับใช้พระเจ้าในการที่จะดำเนินชีวิตแต่ละวันขอฤทธิ์เดชของพระเจ้าทรงเลี้ยงดูพี่น้องของข้าพระองค์ญาติสันแน่นพูนล้นวันนี้ขอพระเจ้าเจิม ผู้ที่เล่นกีตาร์มือเบสมือกลองมือกีตาร์ผู้ที่นำเพลงสั้นผู้ที่นำนมัสการโดยฤทธิ์เดชของพระเจ้าเขาจะได้รับการอวยพรรับการทรงเจิมที่มาจากพระเจ้าอย่างมากมายในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าฮาเลลูยาพระเจ้ายิ่งใหญ่พระเจ้าอวยพรพระเจ้าเป็นกำลังพระเจ้าเป็นท่อพระพรให้แก่พี่น้องเมื่อเรายอมจำนนต่อพระเจ้าพระเจ้าจะอวยพรเมื่อเรานมัสการพระเจ้าเมื่อเราอธิษฐานพระเจ้าจะรับรองในการที่เราอธิษฐานทูลขอที่มาจากฤทธิเดชของพระเจ้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าโอ้ฮาเลลูยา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 จงแสวงหา แผ่นดินของพระเจ้า และความชอบธรรมของพระองค์ และพระองค์เจ้าทรงเพิ่มเติมสิ่งทางปวงให้ ฮาเลลูฮาเลลูยา ฮา เล ลูยาฮาเล ลูยา ฮา เล ลูยา ฮาเลลูฮาเลลูยา จงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้า และความชอบธรรมของพระองค์ฟ้องและพระองค์เจ้าทรงเพิ่มเติมสิ่งทางปวงให้ ฮาเลลูฮาเลลูยา ฮา เล ลูยา ฮาเล ลูยา ฮา เล ลูยา ฮาเลลูฮาเลลูยา ฮาเลลูฮาเลลูยาในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าขอฤทธิ์เดชของพระเจ้าเจิมคุณหมอวันนี้เป็นวันสะบาโตคุณหมอจะรับพระพร สอนพระคำในเช้าวันสะบาโตขอฤทธิ์เดชของพระเจ้ารับรองเจิมปากเจิมลิ้นคุณหมอให้ได้รับการทรงเจิมที่มาจากพระเจ้าขอพระคำขององค์เป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าในการปฏิบัติรับใช้ของคุณหมอด้วยในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าข้าพระองค์อธิษฐานฝากคำอธิษฐานรอบเช้าไว้ในอ้อมกอดของพระองค์ข้าพระองค์อธิษฐานทูลขอในพระนามพระมหาเยซูคริสต์เจ้าอาเมนฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าเวลานี้มอบเวลาให้แก่คุณหมอรอบเช้าค่ะ เจ้าอวยพรค่ะ